กุมารทองรุ่นสร้างพิพิธภัณฑ์ เนื้อผงพรายล้วน หลวงปู่แย้ม วัดสามงาม ปี 2547 เป็นกุมารขนาดพกพาถูกสร้างขึ้นเนื่องจากรุ่นที่เป็นเนื้อดินหมดลง ทางวัดจึงได้จัดสร้างเนื้อผงกระดูกล้วนขึ้นมา เพราะได้มีท่านอาจารย์หมอท่านหนึ่ง ได้นำศพเด็กทารกไร้ญาติมาให้หลวงปู่ทำพิธีฌาปนกิจที่วัด หลังจากทำพิธีทางศาสนาได้ทำการเผาร่างเด็กเรียบร้อยแล้ว ทางผู้จัดสร้างจึงได้นำผงเถ้ากระดูกเด็กทารกมาผสมกับผงเถ้ากระดูกของทางวัด และจึงนำมากดเป็นพิมพ์กุมารทองรุ่นนี้ครับ จึงเป็นกุมารทองรุ่นหนึ่งของวัดสามงาม ที่มีความเฮี้ยนความขลัง มีตัวมีตน